สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้แต่จะมาพูดถึงฟอร์มการแข่งขันของเจเจนุศราต้อมคำนะคะ ซึ่งณเวลานี้เลยนะ เจเจนุศราต้อมคำสังกัดทีมควีนซี่คาริยะสโมสรของทางญี่ปุ่นค่ะ แล้วไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ทางควีนซี่คาริยะได้ทำการแข่งขันกับโอซาก้ามาเวลัสค่ะ แล้วก็สามารถเอาชนะโอซาก้ามาเวลัสไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 เซตค่ะ ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะสำหรับทางเจเจนุศราต้อมคำในแมตช์นี้นะ แม้ว่าเจเจจะไม่ได้เป็นเซตเตอร์ตัวหลักของทีมนะคะ คือเจเจเนี่ยมาร่วมทีมในฐานะการเป็นโค้ชและเป็นนักกีฬาด้วย เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเซตเตอร์มือรองนะคะ ที่จะมาไว้เปลี่ยนในช่วงที่โค้ชเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนหน้า 3 เจเจก็จะลงไปเซตด้วยนะคะในแมตช์นี้นะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นมือเซตตัวสำรองนะคะ ปรากฏว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นนั้นอึ้งแล้วก็ทึ่งในฝีมือการเซตของเจเจอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ มีคนคอมเมนต์พูดถึงสไตล์การเซตของเจเจแล้วก็สไตล์การเล่นวอลเลย์บอลของเจเจว่ามีความนิ่ง มีความเด็ดขาดนะคะ แล้วก็มีความไม่กลัวอยู่ในนั้นเห็นได้ชัดเลยทีเดียวค่ะผลการแข่งขันนะคะ อย่างที่ต่ายได้บอกไปนะคะว่าควีนซี่คาริยะสามารถเอาชนะโอซาก้ามาเวลัสไปได้ 3-1 เซต ด้วยสกอร์ทั้งหมด 15-25 25-22 26-24 และ 25-21 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของทางควีนซี่คาริยะเลยนะคะ วันนี้จะพาไปดูไฮไลท์เด็ดๆของเจเจนุศราต้อมคำค่ะ ในช่วงที่ได้ลงมาเปลี่ยนจากเซตเตอร์ตัวจริงนะคะ เพราะว่าเจเจเป็นตัวสำรองนะเข้ามาเล่นในช่วงที่โค้ชต้องการเปลี่ยนหน้า 3 อย่างที่ต่ายได้บอกไปนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าการเซตของเจเจนุศราต้อมคำนะคะ จะมีจังหวะเซตหลอกค่ะ อย่างในช่วงนี้นะจะเป็นจังหวะที่เจเจเนี่ยเซตไปจ่ายให้หัวเสาค่ะ ขึ้นสู้กับบล็อกเดี่ยวๆของทางโอซาก้ามาเวลัสค่ะ แน่นอนว่าหัวเสาของทีมควีนซี่คาริยะก็ไม่พลาดค่ะ เมื่อ เจเจโยนบอลมาให้แล้วก็ได้บล็อกเดี่ยวๆแบบนี้เนี่ยเธอก็ตบลงไปเลียบเส้นเรียบร้อยค่ะ เป็นแต้มให้กับทางควีนซี่คาริยะค่ะ ในช่วงจังหวะที่เกมดำเนินไปนะคะ จะมีหลายช่วงมากที่เจเจนั้นช่วย defense ช่วยรับบอลช่วยรองบอลนะคะ แล้วแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นเนี่ยเห็นเลยนะว่าเวลาที่เจเจเซตหรือจ่ายบอลเนี่ยเจเจทำเหมือนทุกอย่างมันง่ายอ่ะไม่ต้องพยายามไม่ได้ทำอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะ ก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นประสบการณ์ของเจเจนุศราต้อมคำจริงๆค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นนะคอมเมนต์ชื่นชมนุศรากันเยอะเลยทีเดียวค่ะ บางคนเนี่ยก็บอกว่าเธอเล่นเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอ และบางคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าในช่วงที่เธอเข้าไปขุดหรือว่าเข้าไปรองบอลนั้น มันดูเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยเธอเชี่ยวชาญและชำนาญมากจริงๆ นี่ก็เป็นบางคอมเมนต์นะคะ ก่อนที่ต่ายจะพาไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นนะ ขอมาพูดถึงการเล่นของเจเจก่อนนะคะว่าเนี่ยในช่วงที่เจเจเซตจ่ายบอลให้นะ ก็จะมีช่วงที่ จ่ายบอลเร็วด้วยนะคะคือคู่ต่อสู้เนี่ยเขาเปิดบอลเร็วมาค่ะพอได้โอกาสคู่ต่อสู้เสิร์ฟมานะคะบอลแรกดีค่ะเข้า setter zone เจเจก็จ่ายให้กับตัว MB ของทีมเลยค่ะปรากฏว่า MB ก็ทุบทำเป็นแต้มไปได้สะใจมากๆในช่วงนี้นะในเมื่อเธอเล่นเกมเร็วมาใช่ไหมฉันก็เล่นเกมเร็วกลับอารมณ์ก็เป็นประมาณนั้นด้วยนะคะและในจังหวะถัดมาค่ะแม้ว่าเจเจจะเซตจ่ายบอลให้ไปนะคะหัวเสาก็ไม่พลาดค่ะสามารถที่จะทุบลงไปตีไล่เส้นลงไปเลยถือว่าเป็นความแม่นยำแล้วก็เป็นความนิ่งของเจเจมากนะแต่ก็ต้องชื่นชมหัวเสาด้วยนะคะที่มีทักษะการตีที่เฉียบคมมากๆค่ะและลำดับต่อมานะคะในช่วงที่เจเจนุศราต้อมคำได้ลงมาเปลี่ยนหน้า3จากเซตมือหลักนะคะจากเซตเตอร์มือหลักนะคะก็เป็นช่วงที่เจเจนั้นนะได้เซตจ่ายบอลให้กับหัวเสาค่ะแต่ว่ายังไม่สามารถตีให้ตายได้นะคะหลังจากนั้นทางคู่ต่อสู้ก็คือโอซาก้ามาเวลัสเนี่ยเขาทุบโจมตีมาค่ะแต่ว่าเจเจก็ขุดบอลขึ้นมาได้รองบอลได้นะคะก็ทำให้เป็นโอกาสของทางควินซี่คาริยะอีกครั้งหนึ่งเมื่อเพื่อนต่อบอลให้กับหัวเสาหัวเสาไม่พลาดค่ะทุบลงไปเป็นแต้มให้กับควินซี่คาริยะค่ะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีเยี่ยมมากๆนะคะลงไปเพียงไม่กี่ครั้งแต่ทุกครั้งที่ลงเนี่ยก็มีแต้มเกิดขึ้นเลยนะสำหรับเจเจนุศราต้อมคำค่ะต่อมาเดี๋ยวต่ายจะพาไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นโดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลของทางควินซี่คาริยะนะคะซึ่งเขาเนี่ยชื่นชมซาร่ากันมากๆเลยบางคนเขาก็เรียกว่านุศราบางคนก็เรียกว่าซาร่านะคะเป็นชื่อเล่นของเจเจเขาอ่ะนะ โดยที่คอมเมนต์แรกค่ะเขาเขียนเอาไว้ว่าการมาของซาร่าในครั้งนี้ทำให้ฉันประทับใจมาก เธอเล่นเหมือนว่าทุกอย่างไม่ใช่การแข่งขัน แต่ทุกอย่างมันคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ค่ะว่า ขอขอบคุณนักกีฬา โค้ชและสตาฟโค้ชทุกคนที่ทุ่มเททำงานอย่างหนัก เพื่อให้ทีมได้รับชัยชนะในครั้งนี้ ฉันเฝ้ารอการเอาชนะโอซาก้ามาเวลัสมานานแล้ว และความคิดเห็นต่อมานะคะ จากแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นค่ะ ท่านนี้นะคะได้เขียนแสดงความคิดความเห็นเอาไว้ว่า ซาร่า การเซตจ่ายบอลของเธอนั้นช่างดุเดือดจริงๆ เซตหลอกได้ดีเยี่ยมมากๆ คู่ต่อสู้ขึ้นบล็อกแทบไม่ทัน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า ฉันเห็นด้วยที่โค้ชให้เป็นมือเซตตัวสำรอง เพราะถ้าเป็นตัวหลักมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเธอ เพราะเธอจะต้องใช้เวลาในการติวหรือสอนเพื่อนร่วมทีม ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ได้เขียนเอาไว้นะคะว่า ขอชื่นชมสไตล์การเซตของนักกีฬาสาวไทย มันช่างดูไหลลื่น และดูเหมือนว่าไม่มีอะไรมากีดขวางการจ่ายบอลของเธอได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะได้เขียนเอาไว้ค่ะว่า ตั้งแต่ที่นุศราเข้ามาร่วมควีนซี่คาริยะฉันก็เห็นว่าเซตเตอร์ตัวหลักของทีมมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และคอมเมนต์ต่อมานะคะได้เขียนเอาไว้ว่า นักกีฬาหลายๆคนต่างก็อยากรับลูกเซตของซาร่านี่เป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาค่ะเขาได้เขียนเอาไว้ว่า ขอชื่นชมความทุ่มเทของนักกีฬาในทีมควีนซี่คาริยะทุกคนพวกเรายินดีมากๆและมีความสุขมากๆที่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะได้เขียนเอาไว้ค่ะว่า ต่อไปนี้ควีนซี่คาริยะจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัว คอมเมนต์ต่อมาค่ะได้เขียนเอาไว้นะคะว่า ฝานเฮกเล่นได้น่ากลัวมากๆแต่ควีนซี่คาริยะก็สามารถเซฟบล็อกของเธอได้ ฟานเฮกก็คือผู้เล่นของทางโอซาก้ามาเวลัสนะคะที่เป็นชาวต่างชาตินะฟอร์มเนี่ยดุเดือดมากๆเลยค่ะ และความคิดเห็นต่อมานะคะได้เขียนเอาไว้ว่า แม้ว่าโอซาก้ามาเวลัสจะพ่ายไปแต่อย่าประมาทนะแมตช์หน้าเขาอาจจะเอาคืนก็ได้ นี่แหละค่ะก็เป็นความคิดความเห็นบางส่วนที่แต่ได้หยิบยกมาอ่านให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับฟังกันนะคะแฟนๆได้เห็นผลงานการเซตของเจเจนุศราต้อมคำแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างได้ฟังคอมเมนต์แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ